ห้า ข้อควรรู้สำหรับมือใหม่เตรียมตัวสอบ TOEIC ครับ บางข้อถ้าไม่รู้เนี่ยอาจถูกปรับตกได้เลยนะ ครูเบิร์ตขอเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ว่า ข้อสอบ TOEIC ก็เหมือนคู่ชกมวยของเรา ถ้าเกิดเราไม่ทราบว่าคู่แข่งของเราเนี่ยกล้ามใหญ่แค่ไหน มีท่วงท่ายังไง หรือว่าฝึกแบบไหนมา เราย่อมเสียเปรียบ ดังนั้นวันนี้ครูเบิร์ตจะพูดให้ฟังว่า ห้า ข้อควรรู้ก่อนไปสอบ TOEIC คืออะไร ข้อแรกครับ เคยมีคนถามว่าข้อสอบเนี่ยมีการใช้วนซ้ำไปซ้ำมาไหมคำตอบคือมีการใช้วนซ้ำไปซ้ำมา หลักฐานก็คือว่าหลายครั้งเนี่ยพอครูเบิร์ตไปสอบบ่อยๆ มักจะเจอข้อสอบชุดเดิมซ้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางชุดเนี่ยครูเบิร์ตเคยเจอซ้ำไปซ้ำมา สี่ห้ารอบก็มีนะ แต่การที่เขาใช้ข้อสอบซ้ำไม่ได้แปลว่าง่าย เขาใช้ข้อสอบซ้ำก็จริง แต่ทางศูนย์สอบมีหลายชุดฮะ เท่าที่ครูเบิร์ตนับตอนนี้ทางศูนย์สอบน่าจะมีอย่างต่ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชุด ต่อไปอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ละชุดเนื้อหาไม่ซ้ำกัน แน่นอนแหละว่าเนื้อหา grammar บางเรื่องอ่ะมันตายตัว เช่น ตรงกลางระหว่าง be wing บี ทรี have three ตอบลี่แบบเนี้ย บางเรื่องออกตายตัว แต่อย่าลืมนะครับว่าภาษาอังกฤษมันมีคำศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางข้อวัดทั้ง grammar และคำศัพท์ เป็นรุ่นไฮบริด ต้องแปลให้ออก หรือซ้ำร้ายบางข้อวัดแค่ความหมายอย่างเดียว ถ้าเกิดไม่รู้ความหมายผิดทันที แล้วจะเตรียมตัวสอบยังไงล่ะเนี่ย ให้นักเรียนคำนวณง่ายๆแบบนี้ ข้อสอบสมมติแล้วกันว่ามี ยี่สิบห้า ชุด เวลาทำข้อสอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เวลาขั้นต่ำในการเตรียมตัวสอบควรจะ ห้าสิบ ชั่วโมง จริงๆอ่ะควรจะคูณ สิบ เท่าเข้าไปนะ แต่เอาขั้นต่ำเป็น ห้าสิบ ชั่วโมง บางคนอ่ะเตรียมตัวไปแค่ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ยังไม่ถึงครึ่งของเนื้อหาจริงข้อสอบเลยนะ ครูเบิร์ตถึงบอกไงว่านักเรียนควรจะเตรียมไปให้เยอะที่สุด เพราะข้อสอบจริงเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเกิดหนูไม่มีเวลาทำยังไงครูเบิร์ต ถ้าไม่มีเวลานักเรียนจะต้องแม่นเลยว่าข้อสอบวัดผลเรื่องใดบ้างณตอนนี้ เช่นต้องรู้เลยนะว่า Future Con ออกสอบ Future Perfect Future Perfect Con ไม่เคยออกสอบไม่ต้องอ่านนะ หรือคำศัพท์คำว่า edge ออกสอบ edge ปกติแปลว่าริมหรือขอบ แต่ในข้อสอบเนี่ยจะมีความหมายเหมือน advantage แปลว่าความได้เปรียบ คำว่า choice ปกติแปลว่าทางเลือก แต่ในข้อสอบอาจจะแปลว่า superior หรือเหนือกว่าได้นะ ต้องแม่นลักษณะนี้เลย ถ้ามีเวลาเยอะเตรียมไปให้เยอะที่สุดฮะ อย่างต่ำ ห้าสิบ ชั่วโมง ถ้ามีเวลาน้อยเอาให้แม่นจุดที่ออกสอบครับ สองฮะ เขียนในข้อสอบได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้ฮะ ถ้าเกิดนักเรียนทดในข้อสอบ จะมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งเตือนว่าห้ามขีดเขียนใดทั้งสิ้น และถ้าเกิดนักเรียนยังทำอีก อาจถูกปรับตกได้เลย ดังนั้นเวลาคิดอะไรให้คิดในใจอย่างเดียวเท่านั้น สาม ครับ ข้อสอบวันเสาร์ยากกว่าวันอื่นจริงเป้า ไม่จริงฮะ อย่างที่บอกไปว่าเขามีการใช้ข้อสอบวนซ้ำไปซ้ำมา และการหยิบข้อสอบมาแจกนักเรียนเนี่ยจะเป็นการสุ่มหยิบ ถ้าเกิดนักเรียนไปสอบวันเดียวกับเพื่อน แต่คนละห้อง ก็อาจจะเป็นข้อสอบคนละชุด หรือไปสอบวันเสาร์ก็อาจจะได้ข้อสอบชุดเดียวกับวันจันทร์อังคารพุธได้ ดังนั้นสอบวันไหนความยากง่ายไล่เลี่ยกันไม่ต้องไปเก็ง สี่ ครับ แบบฝึก อี ที เอส เนี่ยคือข้อสอบเก่าหรือเปล่า แบบฝึก อี ที เอส คืออะไร มันจะมีหนังสือคู่มือบางเล่มฮะ มีตราสัญลักษณ์ อี ที เอส ติดอยู่แบบนี้ ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของผู้ผลิตข้อสอบ TOEIC บอกไว้ก่อนว่าหนังสือทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด ครูเบิร์ตขอเรียกว่าคู่มือ ไม่ขอเรียกว่าข้อสอบเก่า เอาทำไมอะเพราะว่าตั้งแต่ครูเบิร์ตไปสอบมานะครับ ครูเบิร์ตยังไม่เคยเห็นคู่มือเล่มไหนที่เหมือนกับข้อสอบจริงในห้องสอบเลย ถ้าใกล้เคียงนะคืออาจจะมีหลุดมาบางข้อที่เหมือนกับเป๊ะๆซึ่งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ ดังนั้นที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ครูเบิร์ตขอเรียกว่าเป็นคู่มือ ไม่ใช่ข้อสอบจริง แต่ถามว่าใช้ฝึกได้ไหม ได้และใช้ฝึกดีมาก ถึงแม้จะไม่มีตราสัญลักษณ์ อี ที เอส ก็ตาม ก็ใช้ฝึกได้นะครับ แต่อย่าไปเข้าใจผิดว่ามันคือข้อสอบจริง ห้า ถ้าเกิดอยากได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็มเนี่ยต้องทำถูกทุกข้อไหม คำตอบคือไม่จำเป็น ที่ครูเบิร์ตทราบเป็นเพราะว่าบางทีครูเบิร์ตไปสอบแล้วเผลอหลับฮะ ตอนช่วง listening วูบไปเลยต้องมั่วสัก สองสาม ข้อ ปรากฏยังได้เต็มอยู่เลยนะครับ แสดงว่าไม่จำเป็นต้องถูกหมด แต่ก็มีสิทธิ์ได้เต็ม โดยเฉพาะ part listening น่าจะผิดได้ประมาณ สามสี่ ข้อ ก็ยังถือว่าได้เต็ม แต่ถ้าเป็น part reading part ห้า หก เจ็ด อ่ะ อาจจะผิดได้แค่ข้อเดียวหรือ สอง ข้อ ถ้าผิดเยอะกว่านั้น คะแนนก็จะหายไปตามลำดับครับ ข้อสอบ TOEIC เนี่ยก็เปรียบเสมือนคู่ชกมวยของเรา การรู้เขารู้เราทำให้เราได้เปรียบ ทำให้เราเพิ่มคะแนนได้ไวมากๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แล้วไว้เจอคลิปหน้าฮะ